ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม
การดำเนินงานการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบริการ เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 ซึ่งจัดขึ้น ที่ศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรตำบลสามเงา อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อถ่ายทอดความรู้ และให้บริการ เกษตรกร ในชุมชน ให้ได้รับความรู้
ทางราชการนะคะได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้นำองค์ความรู้ที่เหมาะสม ในแต่ละพื้นที่ไปประยุกต์ใช้ในไร่นา และสวนของตนเอง สำหรับการผลิตในฤดูใหม่นี้นะคะจะเป็นการผลิตที่มีประสิทธิภาพ สร้างผลตอบแทนให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญหวังว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปสู่การปฏิบัติให้การเกษตรของพี่น้องเรามีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอสามเงาค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2559 วันนี้เราอยู่กับเกษตรอำเภอสามเงาค่ะ วันนี้กิจกรรมในงานมีอะไรบ้างคะ
ครับของสำนักงานเกษตรอำเภอสามเงาได้จัด 4 สถานีนะครับ ให้เกษตรกรได้รับความรู้นะครับ ก็มี 1 การทำลำไยนอกฤดู 2 การใช้ปุ๋ยสั่งตัด ครับ และการที่ 3 เกี่ยวกับการใช้สารยูเรีย นะครับ คือสารชีวพันธุ์ อันที่ 4 การ เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ 4 สถานีครับ
นอกจากนั้นก็มีหน่วยงานในกระทรวงเกษตรมาร่วม
งาน ของกระทรวงเกษตรมาร่วมก็มี กรมปศุสัตว์กรมประมง สถานีพัฒนาที่ดิน และธกสกรมวิชาการเกษตร รวม 10 กว่าหน่วยงานครับของกระทรวงเกษตรที่มาร่วม ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้หัวหน้าพาชมกิจกรรมในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปเข้าฐานนี้นะคะ มันมี4ฐานเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่ามี4ฐาน ค่ะเดี๋ยวมีสีมีธงนำนะคะเดี๋ยวค่ะ ตรงนี้สีเขียวเห็นพี่อาร์มไหมคะพี่อาร์มโชว์ธงหน่อยโชว์ธงสีเขียวหน่อย น้องๆตามพี่อาร์มนะคะเดี๋ยวพี่อาร์มจะพาเข้าฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ข้างหลังสีส้มนะคะพี่นิดยกกระบัตรนะคะตามสีส้มนะคะตามธงสีส้ม นะคะแล้วก็สีเหลืองเดี๋ยวสีเหลืองพาเกษตรกรสามเงาด้านหน้านะคะเข้าฐานปุ๋ยนะคะ ในสุดเลยเนาะปุ๋ยนะคะ ตรงนี้แบ่งถึงไหน ตรงนี้นะคะเนาะไปทางนู้นนะคะแล้วก็ด้านหลังนี้เดี๋ยวเข้าฐานแรกฐานลุงบึงนะคะเดี๋ยวตามสีฟ้านะคะตรงนี้สีฟ้านะคะ สีฟ้า
คิดค่าใช้จ่ายวันนี้ลดได้อย่างไรลุงพงษ์จะอธิบายให้ฟังนะครับ อยู่บ้านเรา ใครบ้านใครทำข้าวกินเองบ้าง บ้านใครทำนาบ้าง ที่บ้านทำไหมครับ ทำไหมครับพ่อแม่ทำไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกษตรกรที่มาร่วมงาน
ค่ะ
Field Day ของอำเภอสามเงานะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อจอยค่ะเรียกว่าพี่กันแล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ พี่จอยค่ะ วันนี้ได้รับความรู้อะไรบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ได้รับประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านนะคะเพราะส่วนตัวเนี่ยปลูกลำไยนะคะวันนี้ก็มุ่งเน้นไปถึงการลดต้นทุนนะคะวันนี้ที่ได้ไปที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยก็คือการลดต้นทุนในส่วนของการผสมปุ๋ยใช้เองนะคะที่สามารถนำไปใช้ได้ในสวนเลยและอีกด้านหนึ่งที่วันนี้กำลังอ่านอยู่ก็คือเป็นส่วนของกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็จะส่งตัวอย่างดินไปตรวจนะคะเพื่อดูว่าในส่วนของเราเนี่ยดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์ไหมขาดธาตุอาหารอะไรไหมก็คงจะต้องปรับปรุงในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ที่บ้านที่ทำการเกษตรอะไรบ้างคะ
ก็มีทำสวนลำไยค่ะเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ทำลำไยนอกฤดูนะคะ
อ๋อ จะเอาไปปรับใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีอะไรจะฝากบอกกับหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้อง
ค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีๆนะคะสำหรับเกษตรกรไม่ว่าพี่หรือคนอื่นที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอขอบคุณทางเกษตรอำเภอสามเงานะคะแล้วก็เกษตรจังหวัดตากรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆนะคะที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราทุกๆคนวันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่จอยด้วยนะคะเกษตรกรของเรานะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเราในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลำใหญ่ลำใหญ่เนาะลำใหญ่ต้องตัดสินใจต้องได้ใส่สาร สมัยยุคพัฒนาแปลงสารขึ้นมาออกทุกฤดูกาลสามต้นใส่สัก1 กิโล สาธุขอมันใหญ่มันโต หน่วยเต้าบาโอบาเป้าบาลา
7 เดิน 8 เดินผ่านไปพอจ้าลำไยกิ่งได้ก็บหัน ปินกรรมปินเวรสั่งจ้าเหมือนสารอาญาที่ลงโทษทัน คิดไปโหใจมันอ่อน
คิดไปโหใจมันอ่อน
ต้องไปขอผ่อนกับธนาคาร